ที่เขาซ่อมกันที่เขาอะไรกัน
ก็ส่วนใหญ่อะเนื้อว่านเนี่ยมันชำรุดง่ายอะ
อืม
แต่เราก็ต้องดูให้เป็นก็คือจริงๆอะคนรุ่นเก่า นักเล่นรุ่นเก่าเลยอย่างเงี้ยเขาสอนมาเลยว่ากินกันเนี่ยอย่างเดียวคือหักซ่อมดูไม่เป็นราคารู้ทุกคน
อืม อ๋อ
ทุกคนโดนเรื่องซ่อมเรื่องหักเรื่องซ้อพิมพ์เนี่ยดูไม่ได้แต่ราคาทุกคนรู้
อืม แล้ว
เราต้องควรกลับไปดูว่าเราต้องฝึกฝนว่าราคาถ้าหักหรือซ่อมเนี่ยราคามันไม่เหมือนราคาที่มันเป็นองค์เดิมไง
อืมอืม อย่างถ้าเป็นปี97ถ้าเต็มฟอร์มราคา
ตอนนี้ไม่ข้าม300,000ฮะ
ไม่ข้าม300,000 แต่พิมพ์กลาง
พิมพ์กลางนะ แต่ถ้าพิมพ์ใหญ่
แล้วถ้าเกิด พิมพ์ใหญ่
ก็อยู่ประมาณ500,000ขึ้นไปแล้วแต่ความสวย
500,000 ขึ้นแต่ ถ้าหักซ่อมสมมุติมารู้ทีหลัง
70,000
โอ้โหหายเยอะเลยนะ
7-8 หมื่นประมาณเนี้ย คือถ้าหักซ่อมนะหักมันก็อยู่ราคานี้อยู่แล้วครับ
โอ้โห โอ้อย่างนี้ถ้านักสะสมที่จะเก็บหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ต้องระวังนิดนึง ระวังมากเลยแหละเพราะว่าราคาสเปรดมันค่อนข้างห่างเยอะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือเช่ากับคนที่เขาไว้ใจได้จริงๆเนาะ
ครับ
คือถ้าเป็นนักสะสมก็คงหาเซียนที่ไว้ใจได้จริงๆก่อนจะเช่าหาเพราะว่า ด้วยตาเปล่าไม่รู้จริงๆ
อืม
คืออย่างผมอย่างเงี้ยผมยอมรับเลยผมดูแล้วผมยังไม่รู้เลยว่าแตกหักหรือซ่อมมา แล้วยิ่งเอ็กซเรย์ดูไม่ได้ยิ่งจบเลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบโอ้นักสะสมต้องระวังแล้วก็พึงระวังนะครับก็เช่าได้ เช่ากับคนที่ไว้ใจจริงๆนะครับ ไม่งั้นราคา 300,000 จะเหลือ 70,000